สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางดาวโจนส์คืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่า ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันพุธที่ผ่านมานะคะ ว่าผลดาวโจนส์ออกอะไรบ้าง ดาวโจนส์ปกตินะคะออก เจ็ดสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เจ็ดสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่ค่ะ ตรงๆ เน้นให้ด้วยนะ ศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง นี่ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เด้งบนเด้งล่างนะคะ สำหรับ ดาวโจนส์ แล้วก็ นี่ค่ะ สามตัวตรงด้วย สามตัวนะคะ สามตัวโต๊ดนะ ใครที่ นี่ค่ะ ใครที่จัดตรงก็ได้ตรงๆเลยนะ ก็เฮกัน ปังๆกันเลยเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ สำหรับดาวโจนส์ ปกตินะคะ เจ็ดสามหนึ่ง นะ แล้วก็นี่สองตัวก็เด้งบนล่างเลยนะคะ ใครที่จัดตามใครก็พี่น้องก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ สำหรับ แฟนคลับของดาวโจนส์นะคะ ทีนี้ดาว วี ไอ พี ดาว วี ไอ พี ออกอะไรคะ หนึ่งหนึ่งสองเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองเก้าหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็เด้งบนเด้งล่างนะคะ เก้าหนึ่ง และก็สองตัว สามตัวด้วยค่ะ ตรงๆเลย เพราะว่ายังไงก็ต้องไม่โต๊ดอยู่แล้วเนาะ ยังไงก็ต้องกลับอยู่แล้วใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้เฮกันยกใหญ่เลยนะคะ ในกลุ่มไลน์ เฮปังกันยกใหญ่เลยค่ะ ทั้งดาวโจ ทั้งดาวปกติแล้วก็ดาว วี ไอ พี ด้วยเนาะ นี่ค่ะ ใครที่ตามเมื่อวานก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ปังทั้งสองดาวเลยเนาะ เมื่อวานนี้เฮงๆเลยค่ะ เฮกันยกกลุ่มเลยค่ะ โอ้สนุกสนานกันใหญ่ เฮจนแบบว่า เอาเป็นว่า พี่น้องลืมนะคะ ว่าวันนี้มีลาวพัฒนาลืมเลยค่ะ ลืมสนิท จนกระทั่งวันนี้ อ้อตายแล้ววันนี้วันพฤหัส มีลาวพัฒนาและไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะ พี่น้องก็เลย ไปลงในกลุ่มแทน ไปลงในกลุ่มแทนนะคะ สำหรับลาวพัฒนาก็ ได้เฮกันเหมือนกันนะคะ สำหรับลาวพัฒนาพี่น้องลงในกลุ่มไลน์ มีสมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่บางท่านก็น่าจะทัน นี่ค่ะที่ให้ นะคะ อันนี้คือให้ไป ก็จะมี สองศูนย์ค่ะและสอง สามตัวด้วยนะเกือบสามตัวแตกด้วยค่ะให้สองศูนย์เก้า นี่ค่ะให้สองศูนย์เก้าแต่ว่าลาวเขาออกอะไรครับ ลาวเขาออกเอ่อเก้าสี่ศูนย์สองถ้าออกสี่เก้าศูนย์สองแล้วปังเลยค่ะลาวก็วันนี้ก็เฮกันยกกลุ่มเหมือนกันนะคะแล้วก็พี่น้องให้เด่นเก้าลูดเก้าไปก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะสมาชิกที่รูดเก้าแล้วก็เล่นตัวเจาะของพี่น้องนะคะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ อ่าทีนี้เราก็มาดูดาวโจนส์กันต่อเนาะของวันพฤหัสกันนะคะคืนวันพฤหัสเนาะ สำหรับคืนวันพฤหัสพี่น้องให้จับคู่นะคะสองศูนย์ สองเก้า สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ อ่า สามศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ ศูนย์เก้า สองสอง หนึ่งสี่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สองเจ็ดอันนี้มีโผล่มาปกติจะสิบสองคู่นะคะแต่วันนี้มันมีเบิ้ลมาหนึ่งตัวสองตัวสามตัวใช่ไหมคะเบิ้ลนี้มันก็ไม่ต้องกลับอยู่แล้วเนาะปกติพี่น้องให้สิบสองคู่ไปกลับก็ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะแต่วันนี้ มันก็มีกี่ตัวเองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง สิบแปดค่ะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคู่ ยี่สิบสองคู่เนาะเพราะว่ามันมีเบิ้ลวันนี้น้อยลงกว่าเดิมอีกนะคะใช่ไหมสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าสิบคู่สิบคู่ไปกลับก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามค่ะยี่สิบสามคู่น้อยลงกว่าน้อยลงกว่าเดิมอีกนะคะเพราะมีเบิ้ลด้วยนะ ทีนี้สามตัวนะคะสองศูนย์ศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่ง ห้าศูนย์สอง สามหนึ่งหนึ่ง สองสองเจ็ดแล้วก็ศูนย์ศูนย์เก้านะคะ สามตัวนี่ จัดเลยค่ะจัดทุกตัวเลยสามตัว นะเป็นไปได้หมดนะคะ จัดเลยแล้วก็ขอย้ำอีกทีนะคะขออันนี้คือเป็นแนวความคิดของพี่น้องนะถ้าจิ้มก็จิ้มสามตัวกลับเลยค่ะคือตรงอย่างเดียวไม่ต้องโต๊ดนะไม่ต้องโต๊ดนะคะเพราะว่า โต๊ดเราต้องใส่เยอะใช่ไหมส่วนมากคนเราส่วนมากบางทีก็จะไม่ใส่โต๊ดเยอะใส่น้อยใช่ไหมถ้างั้นก็ตรงไปเลยค่ะ ถึงจะหนึ่งบาทก็คุ้มอย่างเงี้ย อันเนี้ย คือแค่สามอันนี้แค่สามหางเนาะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าสามสิบห้า สิบห้ากับหกเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ดบาทค่ะตัวละหนึ่งบาทยี่สิบเอ็ดบาทแลกกับแปดร้อยห้าสิบ เกินคุ้มใช่ไหมคะอย่างเมื่อคืนเนี้ยพี่น้องก็บอกสมาชิกในกลุ่มค่ะสมาชิกในกลุ่มก็ทำตามเลยค่ะ ทำตามจัดตามเลยค่ะไม่ตรงไม่โต๊ดค่ะตรงหมดเลย ถึงจะหนึ่งบาทมันก็คุ้มใช่ไหมคะเมื่อวานลงทุนกันสามสิบสามบาทอ่ะสามตัวตรงก็เท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะอ่า นี่อันนี้คือแนวคิดนะคะอันนี้คือแนวคิดนะ สำหรับจะให้พี่น้องเน้นให้นะคะ อันนี้บอกได้เลยว่า คู่กันหมดเลยค่ะ มันจะมีหลายตัวเลยที่คู่กันเหมือนเมื่อวานที่พี่น้องจับให้ ก็คือจะคู่บนคู่ล่าง ถ้ามาตามนี้เด้งบนเด้งล่างค่ะ เด้งบนเด้งล่าง แต่ถ้าไม่มาตามนี้ก็ตัวใครตัวมันนะคะ ก็เงือบค่ะ ตัวใครตัวมันนะ ถ้ามันไม่มานะคะ อันนี้ถ้ามันไม่มาตามนี้คือตัวใครตัวมันนะคะ แต่ถ้ามาก็คือบนล่างเลยค่ะ อันนี้นะคะ ทีนี้ดาว วี ไอ พี ดาว วี ไอ พี พี่น้องเน้นให้รูดเบิ้ลค่ะ รูดเบิ้ลนะคะ และอันนี้คือตัวเสริมขึ้นมาจับนะคะ นอกจากเบิ้ลแล้วเรามาเอาตัวนี้เพิ่มด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า คู่นะคะ มี หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ แปด แล้วก็ ศูนย์ เก้า นะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ รูดเบิ้ลไปแล้วก็จัดตามนี้ นะคะ รูดเบิ้ลก็มันก็ไม่เยอะใช่ไหมคะ รูดเบิ้ลนะ เนาะแค่แค่สิบคู่เนาะสิบประตูใช่ไหมคะ อันนี้สามตัว ศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม ศูนย์ แล้วก็ สาม สอง สอง นะสำหรับสามตัวก็เหมือนเดิมค่ะ จัดแบบเดิมตามที่พี่น้องบอกนะ นี่ วันนี้ก็หวังว่าจะเป๊ะๆปังๆนะคะ ขอให้ปังๆ ขอให้สามตัวแตกเด้งบนล่างเหมือนเมื่อคืนนี้ด้วยเนาะ เฮงๆอ๋อส่วนดาวนี้พี่น้อง ชอบอีกหนึ่งนะ ใครจะชอบตามก็จัดเลยนะ อันนี้ส่วนตัวเลยนะคะ ชอบมาก นะ นี่ นี่ค่ะ ใครชอบก็จัด ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อ่า สองสองสอง ตองเลยค่ะ วันนี้ เอาสิ มันจะมา มันจะ มาก็บ้าแล้วนะคะ มาก็บ้าแล้ว ก็ไม่แน่นะ อาจจะถูกแบบบ้าๆก็ได้นะ ตองสองค่ะ สำหรับแนวทางดาวโจนส์คืนนี้ พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงขอให้สอยดาวร่วงนะคะ เมื่อวานนี้ดาวร่วงห้าดาวนะ ทั้ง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 สองดาวเลยเนาะ ดาว วี ไอ พี แล้วก็ดาวปกตินะคะ ห้าดาวเลยร่วง สองดาวก็เป็นสิบดาวเลย วันนี้ก็ขอสอยให้ร่วงอีกนะคะ อย่างละห้าดาวอีกเนาะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์พี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มาติดตามรับชมคลิปพี่น้องพาเฮง ทุกๆไลค์ทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะ จะได้ให้สมาชิก ชวนสมาชิกท่านอื่นมา มาอยู่ด้วยกันนะ จะได้เฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ ส่วนสมาชิกไหนที่ท่านไหนที่ตามไปที่ไลน์กลุ่มก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะไลน์กลุ่มตอนนี้ก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจน บางทีก็ตอบไม่ทันนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ